เสียงภาษาไทยโดย ช่องทีวีแมน ไม่ใช่ทีวีแมนดิ ใช่ฉันก็บอกไปแล้ว ส้มตำร้านนั้นโคตรไม่อร่อยเลยอะฉันบอกไปแล้วแล้วทำไมนายยังกินมันอยู่อีก เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ได้ละไข่โถมาเนี่ยยังไม่อันนั้นอีกเฮ้ย จริงดิกูเพิ่งซื้อมาเองนะเฮ้ย อะไร ไม่ ไม่มัน มันไม่จริงใช่ไหมอะไรอีกล่ะโอ้ จะเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอ ได้ เชิญเข้ามาหาได้อย่างพอใจเลย
だけ近づいてこい。
แต่นี่ จะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกนายเจ้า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 เฮ้อเจ้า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 มึงไปไกลๆกู มึงจะไปไหนก็ไปเฮียอะไรเอ๊ะฮะผมกูจะเกิดเขามาดูต้องใช้ท่านี้ kj ท่าที่ยี่สิบฮะแปรผันฤดู
死ね。
ตายซะ
さあ、
และก็จบด้วยท่านี้ kj ท่าที่ยี่สิบเหล็กก้าดิ่งลงกา
時々あの日を経験していなかったら俺は今どうなるんだなんて考えることがあるんだ。でももうそんなことはどうでもいい。なぜならばこれで終わりだからだ。 kj
เคข้อที่ยี่สิบเอ็ด
だ。無限
หมัดหนักทางช้างเผือก
Surprise!
ฮะ
It took a while, but we were
ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ไง นายไม่ดีใจเหรอ
俺の電話を壊したのは
ที่นายพังโทรศัพท์ฉันเพื่อที่จะซื้อของใหม่ให้เนี่ยนะ
俺に新しいのをくれるため。
The new and improved Phone three point oh.
รุ่นไอโฟนสามจุดศูนย์เลยนะ
俺のデータはどうなんだ。
และที่เรื่องที่เกิดไปเมื่อกี้ล่ะ
何でもいいからよこす。
แล้วก็ขอบคุณแล้วโอ้ยเชี่ย